สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่สุขุมทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบุญเนาะพี่น้องบุญบ้านสะโอนาตาลพุ่นนะพี่น้องตั้งภาคเซ่เบื้องบ้านตั้งหลางพุ่นนะเนาะ มากับมาแถวสองคนพี่น้อง
ก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเอาสิได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่ มีเพื่อนพี่น้องอยู่แต่ว่าอ้าว
มีเงินดอกใจเด้
เพราะว่าการไปบุญไปศีลก็ต้องมีเพื่อนคนหัวจ้างนะพี่น้องเขาจังหานไปเนาะ
ไปมั่วบ่ได้นะ
ไปมั่วไปซั่วนี่สิได้กินข้าววัดได้พี่น้องเลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเดี๋ยวมาลองสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ่ายบรรยากาศในงานให้เบิ่งว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ ลืมซ้ำกับบ่ขามโฆษณานะพี่น้องเนาะ ระยะทางจากบ้านเข้าไปกับประมาณ <coughs> โอ้เป็น10พุ่นนะเนาะ
ประมาณนั้นนะ
แต่นั่นน่ะมาก
เออสิไป
เพราะว่าเขามาขามทางบ้านตั้งหลางพี่น้องขามครัวบ้านตั้งหลางเนาะ มันคือสิง่ายเนี่ย ขามทางบ้านนี่แม่ หนทางคือสิ ขี่ง่ายขนาดนะย่ำบุญแท้น่ะให้ง่าย
รถแห่งได้เนาะ
รถลายย่ำบุญให้ง่ายพี่น้อง ก็เห็นเอื้อยเพิ่นไปขายของอยู่ เอื้อยพี่อ้ายกับเอื้อยเพิ่นไปขายน้ำแข็งใสอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวก็จะไปถ่ายไปถามเพิ่นว่าขายดีอยู่บ่บุญปางนี่นะคนหลายอยู่บ่
มีขายเครื่องบ่ไป
เออขายเครื่อง บุญน้องแห้งเขาก็ไปเนาะบุญน้องแห้งกับบ้านใกล้ ใกล้กันกับบุญน้องแห้งนะพี่น้องเออกับบ้านน้องแห้งนะบ้านที่พ่อเนาะ ตอนนี้ก็ได้หอราคาพี่น้อง ขัวขามขัว อะไร
สิบ
10อ่ะ
ทั่วไปสิ
บ่ไปหาเขาตีดอกไม้หาเขาอันนั้นดิ พอแต่ ค่า
เออสกัว
เออสกัวค่ากระรถขาวหวานเขายัง ไปบุญกันนี่ก็บ่แม่นว่าสิไปละละเลยตกเสียเงินอีกเลยดิ
เออ
จะค่าเขาบ้านจะค่าติดดอกไม้เขา
เอาเงินหน่อยแน่ ที่ดอกไม้ซะ
10,000เพราะว่าต่างๆอยากโยกเลยบ่แน่น รถแม่งอยู่ไม่ได้แล้ว
ว่าเรียกว่าจะดีมากที่ ไปยินบ่ได้ไปจักได้ว่า รออยู่
อ๋อจะว่า
มาถึงว่าบอก
อันนี้จะเป็นบ้านน้องแหงเนาะพี่น้อง ไม่รู้แล้วนะ
แล้วก็ไป ก็สิว่าได้บ่ ได้อยากพากันไป
ครับนี่ถือว่าบ่ยากหรอก
เดี๋ยวก็ยังอยู่เด้
เออทางนี้ แต่ข้าตอนมาท่านเอาเมียก็มาเด่นแถวนี้นะ
มีการกล่าวว่า
เออ บ่ได้ข้ามไปทางนั้นจักเทื่อแหละบ่ได้ข้ามออกทางจักเทื่อ เป็นสงกรานต์สงหยังก็ มาแต่แถวนี้น้องแหงแกงโพนโซหน้าตาล
ไปที่อยู่เลยเนาะเนาะ
เออ พี่ฮอดแล้วพี่น้องวัดโซเนาะข้างหน้าหมดแล้ว โอ้รถลำโพงมาแล้วพี่น้องเอ้ย มีลำโพงลำเหลืองมาวะ ลำโพงตั้งอยู่ใช้ได้อยู่วัดบ่ดิ คราวนี้เนาะ
พอไป
ไปอีกวะ
ตัวว่าแค่ก็นั่งอยู่ที่นั่นมันคือของเขาเดือด
เออ ลำโพงลมสารวัตรพี่น้องเอ้ย หนุ่มสารวัตร
อยู่น้องแห่กับนุ่มใช่ป่ะ
เอออยู่แห่งกันตัวนี้น่ะ มีมาเพื่อนเนาะ มาที่สีดงนี่โมเมนตี้เนาะ
นั่น ไม่อยู่
สีดงไหนสม
โอ้
อดแล้วหวานโซ ข้างหน้าเลยบ่ มีคนอยู่อยู่บ่
ใช่ไหม
นี่วะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง โอ้สีก็ได้กินเนาะมาแทนเนาะ
ปิ้งซีนปิ้งซีน
สี ปิ้งซีนพี่น้องสีก็ได้กินเนาะ
กินข้าวแล้วมาบ่ได้กินข้าวเลย
บ่ได้นอนวะ
อืม เป็นเนาะเนาะ
บ้านสะโอพี่น้องเมือง คงเนาะเมืองคงเซโดนแข่ง สารวัตรมิแต่จะออกแข่งจะภาษาไปเลยเว้ยแข่งสารวัตรเนาะ เมืองคงพี่น้องเขตเมืองคง นี่เข้ามาไกลเติบอยู่
มากินไก่เนาะ
มากินไก่มัน คือว่าเพิ่นก็เอาข้าวปุ้นเอา ข้าวมาให้กินเนาะพี่น้อง
ตำจอก
เบียร์ก็มี <laughs> ตอนนี้ครับกำลังสิไปหา เอื้อไอ้เนาะพี่น้อง เพิ่นขายของอยู่วัดนี่แหละ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เพิ่นขายดีอยู่บ่เนาะ โอ้ โย่ เอาอยู่นี่บ่
มายังเนาะ ไปดีพี่น้อง
ฮะ
มา
มาคือกันเนาะกับบาลอน
<laughs>
มาแต่ตูดอยู่เพื่อนผู้ใดนี่
เนี่ย
มาแต่ตูดอยู่เพื่อนผู้ใด
ตูดแต่นั่นแหละเนาะ ขายดีอยู่บ่
ตูดเอาขบุนมากินนี่ ได้อยู่ก็บ่ดีปานใด
เออไม่ได้ให้บักลอยมันถ่ายคลิปนะ
เออไปมันถ่ายไป
เป็นลูกค้านะ
มาผู้เดียวตาแดงเลยแสดงว่าแก่ว่าจะได้มา
ฮะ
มากับน้อง มากับน้อง เนี่ยมาไกลด้วย
คนบ่หลายปานใดมันสิขายดีขายบ่ดีปานใดเนาะ
คนมันบ่ค่อยมี
บ่มันอยู่ในวัดเด้ก็มัน คนบ่เที่ยว
หลายแน่
อืม
แกใส่ก็หลาย
ใช่ไอ้บ่
แล้วนะก็มาเมื่อไรซะ
มาบางอย่าง
เออ
บอกเขาจะมาซื้อน้ำแข็ง
ไปว่าไปกินข้าวปุ้น
กินเลย
ไอ้ว่าไปกินข้าวปุ้นสิพาไปกินข้าวปุ้น
มีผู้สาวบ่
ฮะ
สาว
บ่น่า
บ่อยากเนาะ
บ่ บ่มีเพื่อนพี่น้องเนาะบ้านนี้เนาะ
มีแต่เพื่อนนั่นน่ะเด้
เพื่อนไป
เพื่อนลุง
นี่ตอนนี้
ลุงเอียงวะ
ลูกข้างตา
แม่น พี่น้องอันนั้นพอเกิด
อยู่หน้าตาลผู้ ว่า อันนี้โซ
อ๋อ บ้านต่างกันเนาะ
ไปลงไปถ่ายคลิปก่อน
ไอ้โลกเจ้าค่ะ ให้บอกอันเอาจอน เอาเขามาผีอ่ะ
มันเงียบเหงาอีบ่มีคนมาซื้อซะมั้ง
จองหาพัน
อาหารจอกวะ
โอ้ย
สองหนึ่งเทียนเบิ้ง
ไอ้เตี้ยเนี่ย
บุญสะโอพี่น้องไอ้มือนี้
เอาสูตรไปวะ
ลำเรื่องเขาอยู่วัดเนาะลำบงเขาอยู่อันนั้นผม
ไอ้ทอนเงินก่อน
เออแล้วมองอยู่นอกหัว
เออลำบงอยู่เนาะ นี่อยู่นี่อยู่ให้หน้าเนี่ย
มือแรงเขาจะไปไหนแล้วบ่
แรงไปขายละ
เออเขาถอดออกได้เด้เขาใหญ่ไปได้
ไอ้จะได้ต่อ
คนบ่เที่ยวนะอยู่วัดคนบ่เที่ยวสับ
อยู่นี่หันคนบ่เที่ยวข่อยว่า
เออ
ขายบอลทางเขามา
เออสบายอยู่
บ่
ง่ายบอก
เขาสักกันง่ายแล้วเฮ้ย
ประเด็นไฟแม่
พูดแล้วตอนแรกพูดแล้วจังหยะ
ไฟก็มีเข้ามาตอนน้ำเขาน้ำหานค่ะ
ก็น้ำลงอ่ะเนาะ
เออตอนน้ำหานค่ะ
บ่คืออยู่น้องแห้งได
พอบ่ทำนี่
ไอ้เออข่อยว่าข่อยถามอยู่ไอ้ซาเล้งเจ้าหันมันได้จักวัด
ฮะ
เอาใส่ดีเลยบอก
มันได้จักวัดซาเล้งเจ้า
โอ้แผ่นละ400เท่าไหร่420วัตต์พูแผ่นหนึ่งสองแผ่น
เครื่องซ้ำนี้ได้อยู่แต่ว่า
ได้แต่เวลาจะเอา
ใส่
นี่
โอ้ยไรเอาแผ่นเดียวก็ยังได้
เออนี่นะ เดี๋ยวไปขายวันนั้นในเมืองอะนะ
เออ
ตอนนี้คอนเทนต์นะ พอแล้ว ซาเล้งเจ้าอะนะ
บ่มันสิมีแบบ ใส่แบตเตอรี่ไรต้องใส่แบตเตอรี่คันว่าสิเสียบอันนี้
แม่นบ่
เออต้องมีแบตเตอรี่แล้วก็ปลั๊กเสียบอิหยังอีก บ่ได้แหล้วคันว่าสิไปเสียบตรงบ่ได้มัน
อะไรกินอยู่วะล่ะ
บ่ได้
เออมันเป็นระบบของมัน
ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
อ๋อมันต่างหากเนาะ
จับอันนี้ที่
บ่แม่นอินเวอร์เตอร์ตัวหันแม่นบ่
เอานี่บอก
เออจับหวย
บ่
อันนี้คือไฟจากแผงแล่นเข้าได้เลยแม่นบ่โอ้ได้
เออถอดลงถอดลง
เอานี่
มันต้องมีอินเวอร์เตอร์ของมันต่างหาก
บวกกันบอก
แม่น
ปลั๊กหันแม่นบ่
มันต้องซื้อมาเพิ่มอีก
แล้วก็ตักอันนั้นใส่นี่
มีหม้อไฟแล้วก็มีอันนั้น
ตักใส่นี่
โอ้ยเครื่องนี้หม้อไฟน้อยๆก็ได้
เอาน้ำตาลใส่ก่อน ตาลมันอันนี้
ตามเซ็ตก่อนจังได๋
เอาละ มันจะเป็นบุญดิ
เออความลง
บ่แม่นบ่แม่นเออความตัวนั้นได้ลูก
เออหันแหละ
เออ
น้ำแข็งใส
เป็นแต่ละกินอยู่บ่เนาะชื่อหยังล่ะ ชื่อจังได้เจ้า เอาสีหยัง
สีเขียวหรือสีแดง
สีเขียวเนาะ
ฮะ
ปนกันเลยเนาะ
ปนกันได้
มื้อนี้มันก็บ่ฮ้อนปานใดนะมื้อนี้
เนาะเฮ็ดกาวหัวใจเนาะ
หันเอาซื่อเนาะ บ่แดด
เป็นอิสระ ได้หลายได้ขาด
ใส่สีเขียวแบบนี้
มันจีบบ้านผลเนาะเนาะ
ว่านี่บ่มาเอ้ยก็แจกฟรี ว่านี่มันกินฟรีบ่ล่ะ
หมู่บ้านนี่มาแจกพี่เดี๋ยวกูมา พอบอกจำได้พอแล้ว
เออพอได้เอานมใส่แบบนี้
สิรถป่วยหั่นนะบ่เป็นหยัง
โอ้คือเป็นตาแสบแต่ว่าบานนี่
ชิมก่อนติ
ไอ้จิ้มกันด้วย
ไอพิมพ์ก่อนคำหนึ่ง
พอแล้วมันสิเปื่อยโอ้ย
เสร็จแล้วสั่นจะได้กินเนาะเนาะ
ใส่เด้อ
โอ้มาแล้วจะขายลูกศิษย์แห่งยะ เนาะ
มาถ่ายตัวไหน
บ่ได้บ่ได้